ข้อ 65 เนาะต่อข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ในช้อยมันบอกว่า มัธยฐานเพิ่มขึ้น 20 ข้อที่ 3 นะคะ มันบอกว่ามัธยฐานเพิ่มขึ้น 20 เราทบทวนกันก่อน มันบอกว่าข้อนี้มันบอกว่ามันมีข้อมูลอยู่ทั้งหมด 12 ตัว เขาต้องการเพิ่มข้อมูลอีกตัวหนึ่งลงไปในข้อมูลเดิมที่เขามีอยู่แล้ว แล้วอันไหนที่เป็นไปไม่ได้นะคะ ข้อนี้ข้อที่ 3 เราจะมาพิจารณาในกรณีที่มัธยฐานเพิ่มขึ้น 20 เมื่อวานเนี่ยเราพูดกันไปแล้วว่าจากข้อ 2 เนาะถ้าเราเพิ่มข้อมูลก็คือตัวที่เป็น 170 ลงไป มันจะทำให้มัธยฐานเท่าเดิมก็คือ 170 ส่วนวันนี้เรามาดูในกรณีที่เพิ่มขึ้น 20 มัธยฐานเพิ่มขึ้น 20 แสดงว่ามัธยฐานใหม่ของเราเนี่ยต้องเป็นเท่าไหร่
20
เดิมอ่ะมันคือ 170 อันเดิมอ่ะ 170 แล้วอันใหม่จากข้อ 3 ที่เขาบอกว่าเพิ่มขึ้น 20 อ่ะคือเท่าไหร่
190
ใช่ 190 มาจาก 170 บวก 20 มันก็ได้ 190 เพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่ามีกรณีไหนบ้างไหมที่เมื่อเราเติมตัวเลขตัวที่ 13 ลงไป แล้วมัธยฐานจะเป็น 190 อ่ะ ถ้าสมมุติครูเติม เหมือนเดิมเลย ครูเติม 90 ลงไปฝั่งนี้ อันเดิมเลย ครูเติม 90 ลงไปฝั่งนี้ มัธยฐานของครูจะเป็นเท่าไหร่ มัธยฐานคือค่าตรงกลาง มัธยฐานครูจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้ของเมื่อวาน ถ้าเพิ่ม 90 ลงไป มันจะต้องมีตัวตรงกลาง ตัดไง
ร้อย
240 90 ปื๊ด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  เห็นปะ ตัวตรงกลาง
170 เหรอ
นี่ไง
160
160 ถ้าเพิ่มด้านซ้ายนะ ไม่ว่าหนูจะเพิ่มส่วนไหนก็ตามทางด้านซ้าย มัธยฐานจะกลายเป็น 160 แต่ในกรณีกลับกัน ถ้าเราเพิ่มทางด้านขวา ในกรณีกลับกัน ถ้าเราเพิ่มทางด้านขวามือ เพิ่มด้านขวา ตรงไหนก็ได้ อะ ตรงนี้ 215 อ่ะ ครูเพิ่ม 215 ลงไป ครูถามว่ามัธยฐานใหม่ ตอบเท่าไหร่
180
180 เมื่อกี้ถ้าเพิ่มด้านซ้ายเป็น160ถูกไหม ถ้าเพิ่มด้านขวาเป็น180ถูกไหมคะ แล้วมันมีกรณีไหนไหมที่มันได้190อ่ะ ลองดูดิ มีไหม
อืม176 20อ่ะไม่ได้190
ใช่ อันนี้ได้190ไง อุ้ย ในช้อยอะได้190
ยังไง
ถ้าเราเพิ่มขวา ดีนะถ้าเราเพิ่มขวา
โอ้ย
ขวาของครูเนี่ยก็คือจากข้อมูลชุดเดิม ข้อมูลชุดเดิมก็คือข้อมูลตัวนี้ มันมีทั้งหมด12ตัว ตัวตรงกลางของ12ก็คือระหว่าง160กับ180อ่ะ ถ้าครูเพิ่มไปด้านขวา สมมุติเพิ่มไปขวา
180
ไม่ว่าตัวไหนก็ตาม ไม่ว่าจะหนูจะเพิ่มส่วนไหนไปสอดเอาตรงไหน ยังไงค่ากลางของมันที่ออกมาก็คือ180ถ้าเพิ่มด้านขวานะ แต่ถ้าไปเพิ่มด้านซ้าย ไม่ว่าเพิ่มตรงไหน เพิ่มหน้าสุด เพิ่มระหว่างนี้ หรือเพิ่มตรงไหนก็ตาม
ได้ 160
ได้160แล้วถ้าเราเพิ่มตรงกลาง
ตรงกลาง
มันคือ170แล้วมันมีกรณีไหนไหมที่ได้190
มันจะได้ 190 เติม170แล้วมันก็ได้190
อะไรนะ
ถ้าเติม 170มันก็ได้190
ถ้าเติม 170ตรงกลางเหรอ ไม่ได้สิ ถ้าเติม170ตรงกลาง ค่ากลางก็จะกลายเป็น170เพราะว่า170อยู่ตัวตรงกลางนี้ไง
ตรงไหน
เพราะฉะนั้นข้อนี้มันจะสรุปว่า
ไม่ได้
190ไม่ได้ เพราะว่าถ้าหนูเติมขวามันจะได้180 เติมซ้ายได้160เติมตรงกลางได้170เพราะฉะนั้นไม่มีกรณีไหนเลยที่จะได้190
180 แล้วก็
เพราะฉะนั้น
ตอบข้อสาม
ใช่ตอบข้อ3ตอบข้อที่3เขียนสรุปนิดนึงว่าถ้าเราใส่ ตัวเลขที่น้อยกว่า160ลงไป มัธยฐาน จะต้องตอบ160เสมอ ถ้าใส่ตัวเลขที่น้อยกว่า160ลงไปนะคะ มัธยฐานจะตอบ160เสมอ แต่ถ้าใส่ มากกว่า160 เอ้ย 180ลงไป
ไม่ได้ แต่ ก็ได้180
มัธยฐานก็ต้องตอบ 180 เสมอ เพราะว่ามันจะเลื่อนแล้วเอามา 180 อยู่ตรงกลาง แต่ถ้าเราใส่ 170 ลงไป มัธยฐาน จะกลายเป็น 170 ทันที เพราะฉะนั้นไม่มีกรณีไหนเลยที่จะได้ 190 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ ไปดูข้อต่อไป ข้อ 66 ข้อ 66 เขาบอกว่าข้อมูลแสดงภูมิลำเนา ของพนักงานในบริษัทแห่งหนึ่ง มีอยู่ตั้งแต่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ มีพนักงานแบบนี้ดังนี้ เขาถามหาว่าค่ากลางในข้อใดใช้เป็นตัวแทนของภูมิลำเนาของพนักงานในบริษัทนี้ และค่ากลางนั้นคือข้อใด หมายความว่าค่ากลางที่หนูรู้จักตอนนี้ค่ะ หนูต้องมาทบทวนหาค่ากลางก่อน ค่ากลางที่เขาพูดถึงอะค่ะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ค่าด้วยกัน แล้วแต่ว่าข้อไหนเหมาะสมที่จะเลือกอะไรลงมาใช้ ขอโทษ ค่ากลางอันแรกคือ x bar x bar คือค่าเฉลี่ย ค่ากลางอันที่สองคือมัธยฐาน
แล้วก็ฐานนิยม
แล้วก็ฐานนิยม ซึ่งในช้อยก็มีทั้งมัธยฐานนิยม ทั้งมัธยฐาน เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี้ยค่ะ เป็นค่ากลางหมดเลย ตัดข้อไหนออกไม่ได้เลย เราก็เลยต้องมาเลือกว่าข้อไหนที่เหมาะสมที่สุดที่เราจะต้องใช้ ซึ่งมาดูจากโจทย์เขาสนใจภูมิลำเนาของพนักงาน เขาสนใจภูมิลำเนาของพนักงาน แสดงว่าคำตอบต้องออกมาเป็นภูมิลำเนาไม่ใช่ตัวเลข ในเมื่อออกมาเป็น ภูมิลำเนาไม่ใช่ตัวเลขในช้อยสามารถตัดข้อไหนได้
ค่าเฉลี่ย
ข้อไหน
ไหนก็มี แล้วก็สี่
ตัดข้อ 4 ออกได้ ข้อไหนอีก ข้อ 3 ก็ออกได้ เพราะคำว่าภูมิลำเนาหนูต้องตอบเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ตอนนี้เหลือ 1 2 แล้วก็ 5 อ่ะ มาดู 1 2 5 ครูขอเริ่มดูจากข้อ 5 ก่อน มัธยฐานคือค่ากลาง การหาค่ากลางของข้อนี้ ถ้าเราเอามาเขียนกันจริงๆ คำว่าภาคเหนือมี 90 คน หมายความว่าหนูต้องเขียนเหนือทั้งหมดกี่ครั้ง
90
90 ครั้ง เขียนไปเรื่อยๆเลย 90 ครั้ง หลังจากนั้นเมื่อเขียนครบ 90 ครั้ง หนูจะเลือกภาคตะวันออกมาเขียนก่อนก็ได้ เพราะตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าแต่ละอันเนี่ยอันไหนน้อยกว่ากัน คำว่าน้อยกว่าของครูคือค่าของมัน ไม่ใช่จำนวนตัวเลขตรงนี้นะ จำนวนตัวเลขตรงนี้บอกแค่ความถี่ หมายความว่ามันบอกแค่ว่าภาคเหนือมี 90 คนนะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี 30 คนนะ แต่มันไม่ได้บอกในความหมายว่าภาคเหนือมีค่ามากกว่าภาคอีสาน เพราะฉะนั้นหนูจะสามารถเอาภูมิลำเนาของมันในนี้ค่ะ มาเรียงจากน้อยไปหามากได้ไหม ได้ไหม ในเมื่อมันเอามาเป็นค่าไม่ได้อะ หนูจะบอกได้ไงว่าคนที่อยู่ภาคเหนือมีค่ามากกว่าคนที่อยู่ภาคอีสาน บอกได้ไหม บอกได้ไหม หรือคนที่อยู่ภาคกลางมีค่ามากกว่าภาคเหนือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกได้ไหม ไม่ได้ ในเมื่อบอกไม่ได้ สามารถเอามาเรียงเป็นจากน้อยไปหามากได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อ 5 คือการหามัธยฐานเนี่ยมันต้องเรียงจากน้อยไปหามากก่อน ถูกไหมคะ จึงจะหาตรงกลางได้ ในเมื่อมันเรียงจากน้อยไปหามากไม่ได้ เพราะฉะนั้นมัธยฐานตัดทิ้ง
ตัดทิ้ง ฐานนิยม
เหลือฐานนิยม อ่ะทีนี้ดูหนูดู ฐานนิยมดูจากความถี่ อันไหนคือฐานนิยมที่เราจะสามารถตอบได้ ภาคเหนือหรือภาคใต้
เหนือ
ฐานนิยมคืออะไร
อันที่มีมากที่สุด
อันที่มีมากสุด แล้วอันไหนที่มีภาคสุด
ภาคเหนือ ภาคเหนือ
ภาคเหนือ เพราะภาคเหนือมี 90 ส่วนภาคใต้มีแค่ 10 เพราะฉะนั้นตอบฐานนิยมคือเหนือ ใช่ ข้อสุดท้าย ทำไมคะ ก็มันหมด 11 โมงไหม หรือ 11 โมง 10
แต่มันไวมากเลยนะคุณ <laughs> อยู่แค่นี้
อ่ะข้อ 67 ข้อมูลชุดหนึ่งประกอบด้วยจำนวนเต็มบวก 10 จำนวน มีดังนี้ปึ๊ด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 ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้คือ 7.2 ค่าเฉลี่ยนะคือ 7.2 แล้วมัธยฐานเท่ากับเท่าใด เขาถามหาถึงมัธยฐานขั้นแรกคือหนูต้องเรียงจากน้อยไปหามากก่อนอ่ะเรียง จากน้อยไปหามาก ก่อนที่จะเรียงครูถามหนูก่อนเรารู้ค่า x ค่า y หรือยังว่าไอ x y อ่ะแทนด้วยตัวเลขอะไร
ไม่
ไม่รู้แล้วเราสามารถเอามาเรียงเอา x กับ y มาเรียงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวที่หนูจะเอามาเรียงคือตัวเลขที่เหลืออยู่ที่ไม่ใช่ x กับ y อ่ะเอามาเรียงตัวเลขก็จะได้เป็น
5 5 6 6
5 5 6 6
8 9 9 10
5 5 6 6 8 9 9 แล้วก็ 10 แล้วยังเหลือ x กับ y เอาไว้เนาะอ่ะซึ่งเขาบอกเราว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตโจทย์ให้มาคือ 7.2 ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือค่า x bar เพราะฉะนั้นใช้สิ่งที่เขาให้มาให้เป็นประโยชน์ เขาบอกว่า x bar เราใช้สูตรอะไรหา x bar ดี สูตรอะไรแล้วนะ ซิกมาอะไร
ซิกมาเอ็กซ์ค่ะ
x ส่วน
เอ็น
n ใช่ ซิกมา x คือเอาผลบวกของข้อมูลมาบวกกันทั้งหมด แสดงว่าครูต้องเอาอะไรมาบวกกันบ้าง
5 5 6 6 8 9 9 10
ใช่ แล้วก็ต้องเอา x กับ y มาบวกด้วย เพราะมันคือข้อมูลชุดนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นหนูเขียนไปเลยว่ามันคือ 5 บวก 5 บวก 6 บวก 6 บวก 8 บวก 9 บวก 9 บวก 10 แล้วก็ต้องบวก x บวก y เข้าไปด้วย ส่วน n n คือเท่าไหร่
10
n คือ 10 ค่า x bar ฝั่งซ้ายรู้หรือยัง x bar ตัวนี้รู้ยัง
อ่ะ
ดูยัง นี่ไง นี่ไง
ค่าเฉลี่ย
x bar ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ
ข้อมูลชุดนี้
7.2 แล้วอันนี้ที่เราบวกอ่ะคือข้อมูลชุดนี้ถูกไหม แสดงว่ามันก็คือ
2
7.2อ่ะทีนี้แก้สมการให้ติดแค่ค่า x y ครูเอา 10 ตัวนี้ ขึ้นไปคูณนะ ก็จะได้ 7.2 คูณกับ 10 เท่ากับอ่ะบวกลบกันสิ5บวก5บวก6บวก6บวก8บวก9บวก9บวก10
48 6 10
น่าจะไม่ใช่48
40 58 3 4 10 3 10บวก10บวก8 10 10 50 58
ใช่ มันคือ58แล้วก็บวก x บวก
x y
y อุ้ยครูเขียนอันนี้ทำไม อ่ะด้านซ้าย 7.2 คูณ 10 ได้เท่าไหร่ หนูดูง่ายๆเลยตัวเนี้ย
70.2เอ้ย
7.2 คูณ 10 ถ้ามี
70
10 เนี่ยมันคูณ 10 คูณ 100 มันมี 0 1 ตัวไปหักล้างกับทศนิยม 1 ตำแหน่ง มันก็ตอบเลยเป็น
5 7
72 เท่ากับ 58 บวก x แล้วก็บวกกับ y แก้สมการให้ติดแค่ค่า x บวก y เอา 58 ย้ายไปฝั่งซ้ายกลายเป็น
ลบ
ลบ ก็จะได้
72 ลบ 50
72 ลบ 58 ได้เป็นเท่าไหร่
หนูคิดตรงนี้
คิดปะ ไม่ยาก ได้อะไรลูก 72 ลบ 58 อะไรนะ
140
ลบนะ
ลบ
ลบลบ
ลบลบ นะอะไร
แล้วเดี๋ยวหมูเรียก
ตั้งให้ อะไร
เออ22
ไม่ใช่12ลบ8เหลือเท่าไหร่นั่นอ่ะ
12ลบ8เหลือ4
เหลือ4 6ลบ5
เหลือ1
ตอบเท่าไหร่
4
14 14เท่ากับ x บวก y ตอนนี้เราได้มาแล้วว่า14ก็คือ x บวก y ทีนี้หนูต้องหาว่าไอ้ x บวก y เท่ากับ14มีเลขอะไรบ้างที่บวกกัน2ตัวแล้วได้14บ้าง
7 7
อ่ะลองคิดดูนะ14มาจาก สมมุติ7บวก7ได้14แล้วอะไรอีก
ที่สองตัว
ต้องเลข2ตัวเพราะว่ามันคือแทนค่า x กับแทนค่า y ไล่มาเลย7ถ้าสมมุติตรงนี้เป็น6อ่ะ6บวกอะไร อันนี้ฝั่งนี้ลด1แสดงว่าฝั่งนี้ต้องเพิ่ม
หนึ่ง
1เพราะฉะนั้นเป็น
เจ็ด เจ็ด
เดี๋ยวสิ เป็น 8ใช่
แปด
อันนี้6อันนี้5 4 3 2 1 0ฝั่งขวาจะเป็น
4 3 2 1เอ้ยเก้า
เพิ่ม9 10 11 12 13 และ 14อันนี้คือความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นค่า
10 11 12 13 14
x กับค่า y หรืออาจจะเป็น y x อะไรก็ได้ก็คือ2ค่า ตอนนี้เรากำลังหามัธยฐานเนาะอ่ะทีนี้ ถ้าสมมุติว่าค่า x กับค่า y ของเราที่ออกมาสมมุติตัวแรกก่อนคิดตัวแรกมันคือ 7 7 ก็คือ x เป็น 7 y เป็น 7 ถ้าเราเอามาเรียง จากน้อยไปหามาก เราก็ต้องแทรกตรงนี้ถูกไหม อ่ะลอง เรียงด้านล่างนะ ก็จะเป็น 5 5 6 6
หก เจ็ดเจ็ด
อ๋อ 7 อุ๊ย อุ๊ย 7 7
เจ็ด แปด
8 9 9 10 อ่ะ ถ้ากรณีนี้มัธยฐานเท่ากับเท่าไหร่
มัธยฐานคืออะไร
มัธยฐานคือค่าตรงกลาง
ตรงกลาง
นี้ตัดไป3นะ ฝั่งขวา1
เจ็ด
2 3 ตัดไปอีก1 ตัดไปอีก1 เหลือตรงนี้ บวกกันหาร2 เหลือ
เจ็ด
7 แสดงว่าถ้าในกรณีแรก มัธยฐานคือ
เจ็ด
7 ถ้าเป็นกรณีที่2 คือ 6 กับ 8 เอามาเรียง 5 5 6 6 นี่คือข้อมูลเดิมเพิ่ม
หก
6 อีก1ตัว
หก
แล้ว
แปด
8 8 9 9 10 ดูออกไหม
เก้าเก้า
ไอตัวนี้คือสิ่งที่เพิ่มมา 6 กับ 8 ถ้าเป็นอย่างนี้มัธยฐานคือเท่าไหร่
หกบวกแปดหารสอง14หารสองก็ได้เจ็ด
ก็ได้ 7 อ่ะ ลองอีกสักกรณี ถ้าเป็นกรณีนี้ เพิ่ม 5 มาอีกตัว ก็จะเป็น
ห้า
5 5 5 6 6 8
ห้า แปด
9 9 9 10 มัธยฐานคืออะไร สิ่งที่เพิ่มคือ 5 กับ 9 ก็คือ 6 บวก 8 ไม่ใช่เหรอ เนี่ย ตรงกลางคือตรงนี้
เหมือนเดิมก็เจ็ดอะ
ก็คือ 7 เพราะฉะนั้นข้อนี้ยังไงหนูทำไปเรื่อยๆอะค่ะ ยังไงมัธยฐานก็ตอบ 7 ลองดูกรณีสุดท้าย กรณีสุดท้ายคือ 0 กับ 14 เพิ่ม 0 กับเพิ่ม 14 หนูก็จะได้ 0 นำมาเนาะ 5 5 6 6 8
แปดเก้าเก้า
9 9 10
14
14 ตัวตรงกลางก็ยังเป็น 6 กับ 8 บวกกันก็ได้
เจ็ด
14 หาร 2 เหลือ
เจ็ด
7 เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาถามหา มัธยฐาน ไม่ว่ากรณีที่เป็น x y เป็นกรณีใดก็ตาม ในส่วนตรงนี้ที่เราหามา ยังไงมัธยฐานก็ตอบ
เจ็ด
7 เพราะฉะนั้นหนูก็ตอบเลย เท่ากับ 7 ข้อนี้มันเป็นข้อเขียน ของ o-net ที่ครูบอกว่าเป็นข้อเขียนเพราะอะไร เพราะว่า โจทย์ข้อนี้ไม่มีช้อยมาให้หนู อันนี้ครูเอามาจากข้อสอบ o-net เลย ข้อสอบ o-net ปี 63 ข้อที่ 38 มันไม่มีช้อยมาให้หนู มันเป็นข้อสอบด้านหลังที่เป็นข้อสอบฝน ข้อสอบฝนน่ะ มันจะให้ ถ้าครูจำไม่ผิดอ่ะ มันจะให้ตารางมา แบบฝนเลยอ่ะ แล้วด้านบนน่ะให้เขียนคำตอบ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่แน่ใจว่ามันมีทศนิยมกี่ตัว ลองสมมุติก่อน จำไม่ได้อ่ะ สมมุติว่าตรงเนี้ยคือจุดทศนิยม หมายความว่าด้านหลัง เป็น ทศนิยม2ตำแหน่งนะ ข้อนี้มันตอบ 7 หนูก็ต้องเขียน 0 0 0 7 แล้ว 0 0 แล้วหนูก็ไปฝน 0 ฝน 0 ฝน 0 แล้วฝน 7 แล้วฝน 0 ฝน 0
ก็มันเหมือนมันสั่น
ใช่ใช่ใช่ แต่ครูไม่แน่ใจว่ามันจะมีทศนิยมให้มากี่ตำแหน่ง
เขาให้มาช่องเยอะมากเลย
ใช่ ใช่ ต้องฝนให้ถูก 7 ก็คือฝนแค่เลข 7 แต่ห้ามไม่ใช่ฝนแค่เลข 7 คือหนูฝนแค่ช่องนี้นะ ช่องอื่นไม่ฝน เครื่องไม่อ่านนะ ช่องอื่นต้องฝนเป็น0ให้หมดนะ โอเค พอวันนี้